สวัสดีตอนเที่ยงครับผม พบพ้อกันกับช่องลุงทองเกษตรอินทรีย์คือเก่า ลุงทองมาตัดต้นมันเหลืออยู่ สิบกว่าร่องครับผมนี่ เนื้อที่สิบไร่ครับผมเนื้อที่สิบไร่เนาะ ตัดอยู่ หกเจ็ดคนเนาะครับผม แล้วอยู่ครับมื้อนี้แล้วอยู่ตัดต้นมื้ออื่นยังสิได้ ไถกู้เนาะครับผมนี่รถไถก็มาจอดทาแล้วพี่น้อง นะครับผม หัวก็พอได้อยู่ครับผมหัวใหญ่หัวหน่อยเนาะ ครับผม ธรรมชาติคือว่าแหละ ฮ้อนแดดพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนสุดๆเลยครับผมนี่ ลุงทองสิเป็นลม อืม นี่มีงัวเนาะครับผมพี่น้องเพื่อนเอางัวมาผูกมันนี่บ่ได้ปลูกมันเนาะครับผมนี่ หน่อยหนึ่งมันบ่พอ เลยบ่ได้ปลูกเนาะครับผม เอาไว้ให้งัว กินหญ้า <laughs> นะครับผมนี่ ก็ใกล้ที่แล้วแล้วครับผม ตอนนี้ก็พักเที่ยงกินข้าวเที่ยงน้ำกัน เออพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงแต่ลุงทองก็กินอิ่มแล้วละพูนมือเพื่อนกินอยู่หน้ารถไถเพิ่นครับผม เออ กินแล้วก็นั่งคุยกันพี่น้องแดดฮ้อนเกินพี่น้อง ฝนก็จักสิตกบ่ดอกขี้ฟ้าก็มีอยู่ครับพุ่น บางๆขี้ฟ้า นะครับเมื่อคืนนี่ก็แดดจางปางเลยเมื่อคืน แดดยามคืนพี่น้อง ดวงไอ้นั่นดวงจันทร์ <laughs> นะครับผมอ่ะ กะ สำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะแดดฮ้อนซะเหลือเกิน ครับผม เออ ก็ขอสวัสดีแต่เพียงสำนี้ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงทองน้ำในดื้อ แดดฮ้อนบ่น้อทักทายกันครับผมสวัสดีครับ